สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผม shigeshajo นะครับผมวันนี้ผมไปได้ บี บี กันตัวใหม่มานะครับผมเป็น บี บี กันที่แบบออกมานานมากนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผม Glock สิบเก้า Glock Series นะครับผมของ Tokyo Marui เป็นตัว Flat Dark Earth หรือ เอฟ ดี อี นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่ามากประมาณหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมไม่เห็นขายทั่วไปแล้วนะครับ ซึ่งระบบภายในเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับไอตัว Gen สี่ ของ Glock ของ Marui นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ภายในเนี่ยเท่าที่เท่าเท่าที่ผมเท่าความเข้าใจของผมนะ ไอตัวนี้เนี่ยภายในเนี่ยมันก็คือตัวที่จีนเนี่ยเขาเอาไปก๊อปนะครับผมเพราะฉะนั้นอะไรจากจีนอะไรเงี้ยน่าจะใช้ด้วยกันได้ อย่างเช่นพวกค่ายอาร์มี่อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะเรามาแกะกันกันดูดีกว่านะครับผมเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่หายากนะครับผมเป็นตัว collector piece แล้วนะครับผมแต่ว่านั่นแหละเนาะช่วงนี้ราคามันตกๆหน่อยผมก็เลยได้มาราคาโอเคนิดนึงนะครับผมเปิดมานะครับผมอันนี้ผมไปได้มือสองมานะเพราะว่ามือหนึ่งหาไม่ได้ละกะหายากมากนะครับผมแฟลตแล้วเออกล่องก็มาก็ประมาณนี้นะครับผม Tokyo Marui ทั่วไปเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าไอมันจะมาของใหม่มันจะมากับคู่มือหรือเปล่าแต่ว่านี่เป็นที่ผมได้มามือสองเนี่ยมันไม่มีนะครับผมเปิดออกมาตัวปืนก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผมก็จะสังเกตได้ว่า magazine เนี่ยรอยเยอะมากนะครับผมก็สีสีจากกล้องมันจะดูสว่างนะครับผมแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันดูมืดๆเข้มๆนะครับผมอ่ะเปิดออกมาตัวปืนนะครับผมจะมีตัว thumb rest นะครับผมกับ ball mag เป็นงานพลาสติกนะครับผมแต่ว่าดีไซน์เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะครับผมอ่ะนะครับผมเป็นโพลิเมอร์เหนียวนะครับผมของ Tokyo Marui เขาแล้วข้างหลังก็จะมีน็อตยึดตัว ball mag นะครับผมตรงนี้นะครับผมอ่ะแต่ที่เหลือก็เหมือนก๊อกทั่วไปเลยนะครับผมเป็น Gen สามนะครับสังเกตยังไงปุ่มปลดแม็กแบบนี้คือ Gen สามนะครับผมถ้ายื่นออกยาวออกมาคือ Gen สี่นะครับผมแต่ถ้าว่าถ้าเกิดยื่นยาวออกมาแล้วตรงนี้ก็มีตัวปลดสไลด์ด้วยเนี่ย Gen ห้านะครับผมง่ายๆทำความเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะครับผม magazine ก็จะมีที่เสริมตูดนะครับผมเสียบปุ๊บหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเป็นปืนที่ค่อนข้างจะเก่านะครับผมแต่ว่า I believe in Tokyo Marui Supremacy นะครับผม Tokyo Marui เนี่ยเป็นปืนที่ถ้าไม่ใช้แก๊สแรงก็อยู่กับเราได้นานนะครับผมนะครับอ่าอ่าประมาณนี้นะครับผมถึงแม้มันจะแบบสภาพมันจะ fuck up ขนาดไหนก็ยังใช้ได้นะผมผมเคยผมตอนที่ผมซื้อขายบีบีกันเนี่ยผมไปได้มาจากร้านมือสองญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนที่ไปได้มาบาง magazine นะผมผมเคยไปเจอแม็กไฮคาปาวางขายอยู่ที่ร้านมือสองผมก็แบบสภาพมันสภาพมันไม่ต่างกับแบบ สภาพมันก็ไม่โอเคเลยนะผมตอนที่ผมได้แม็กไฮคาปามาจากร้านมือสองญี่ปุ่นเนี่ยมันสนิมขึ้นมันนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่รั่วไม่รั่วเลยนะครับผม O-ring ของญี่ปุ่นเนี่ยดีมากนะครับผมผมก็เลย อ๋อเออว่ะจริงด้วยตั้งแต่นั้นมาญี่ปุ่นผมไอ้พวก Tokyo Marui ผมก็เลย ผมก็เลยไม่ค่อยเล่นพวกค่ายจีนค่ายไต้หวันแล้วเพราะว่า ถึงแม้มันจะทำมาจาก zinc alloy นะผมหรืออลูมิเนียมเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่อลูมิเนียมสิทำมาจากเหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าความคงทนภายในเนี่ย Tokyo Marui ผมให้ที่หนึ่งเลยนะครับผม อ่ะ Tokyo Marui เนี่ยถึงแม้สไลด์จะเป็นพลาสติกแต่บางตัว recoil หนักกว่าของไต้หวันบางตัวนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับเรามาแกะภายในกันดีกว่า อ่ะลืมบอกไปตัว custom ตัวเนี้ยข้างบนจะมีการเจาะ port ให้มันเบาขึ้นนะผมทั้งๆที่เป็นพลาสติกก็เบาขึ้นอีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผม ภายในก็ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะเก่าๆหน่อยนะครับเพราะว่านั่นแหละนะไม่ได้มือสองมา ฟึบ ประมาณนี้นะครับผม ก็กดกด reset เหมือนเดิมครับผมอ่ะ ลื่นมากนะครับผม อืมลื่นมากจริงๆนะครับผม มา ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับผม นี่ นี่คือตัวโอ้ย นี่คือตัวนั่นนะครับผม ตัวฝึกซ้อมของโตเกียว Tokyo Marui นะครับผมเราจะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปทำไมใส่เข้าไปทำไมนะครับผมเสียบ เห็นไหมไม่ค้างนี่คือตัวฝึกซ้อมนะผมเผื่อใครไม่รู้นะครับแกะกล่องมาเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ปุ๊บอ่านี่คือตัวฝึกซ้อมเราก็สามารถฝึกซ้อมได้ผมอย่างเช่นเราฝึก reload อย่างเช่นแม็กหนึ่งไม่ใส่แม็กหนึ่งใส่แม็กที่ไม่ใส่ก็เสียบ ยิงปุ๊บสไลด์ค้าง พอสไลด์ค้างเสร็จปุ๊บเราถอดแม็กออกมาเอาอันที่มันมีตัวเสริม ใส่เข้าไป อย่างนี้นะผมนี่คือการฝึกซ้อมนะครับผมเขาก็เลยให้ตัวฝึกซ้อมมานะครับมาผู้ทำทำเพลงนะครับผมเติมแก๊สแก๊สที่จะใช้วันนี้เป็นแก๊สเก้ากิโลนะผมไม่ใช่แปดกิโลทำไมผมถึงใช้ตัวนี้ มันใช้กับ เอ็ม ดับเบิลยู เอส แล้วมันยิงดีนะผมไม่แรงเกินไม่เบาเกินนะครับผมผมเคยใช้แปดกิโลแท้ๆเนี่ยเบามากนะครับผม recoil แทบไม่มีไม่สนุกเลย แล้วก็ถ้าเกิดใช้สิบสองกิโลแรงเกินไปผมไม่อยากให้ปืนพังไวนะครับผม นะครับประมาณนี้ นิดเดียวพอนะครับมา อ่ะเดี๋ยวลองดู recoil ก่อนนะครับผม สัมผัสได้ถึง recoil นะผมลองผมจะคุม recoil นะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับผมเนี่ย recoil ก็ถือว่าโอเคเลยนะผมความกระชับความเร็วแล้วก็ recoil อะไรเงี้ยโอเคมาก แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกลุ่มกระสุนเลย แน่นและก็แม่นยำมากนะผมเพราะว่าเดิมๆของ Tokyo Marui เนี่ยผมให้ที่หนึ่งเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Glock Glock เนี่ยผมเป็นปืนเป็นปืนที่แบบทั้งรักทั้งทั้งรักแบบทั้งรักทั้งเกลียดแบบซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกันพอขายปุ๊บมันมีความรู้สึกอยากจับ Glock ขึ้นมาครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็เล่นตัวโอ้ปืนหายอ๋อผมเล่นตัวไฮคาไปอยู่นะผมผมกำลังมีแผนว่ากำลังจะแต่งเป็นสไลด์ท่อนบนของ Airsoft Masterpiece นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยของหมดนะครับผมผมก็ไปคุยกับทางร้านมาทางร้านบอกว่าเฮ้ยปีใหม่มาแน่นอนนะครับผมผมก็เลยเก็บตังค์รอปีใหม่นะครับเมื่อกี้ทราบครับ ผมรอสไลด์สีดำของ Speed Cat อยู่นะครับพี่ผมอยากได้สไลด์มากนะครับมาก่อนที่เราจะจากกันไปลองชม recoil ของตัวนี้ก่อนนะครับผมผมเติมนิดเดียวพอแก๊สหมดนะครับผมอ่ะแล้วก็ท้ายคลิปนี้สรุปโดยรวมนะครับผมตัวนี้หามาเก็บได้ก็หามาเก็บนะครับผมดีมากนะครับผมดีไซน์สวยความกระชับโอเคนะครับผมอ่ะใครชอบแฟลชดักเอิร์นี่โหต้องหาให้ได้เลยนะของดีจริงนะครับผมก็คลิปนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปนะผมก็ขอบคุณสำหรับ สองร้อย subscriber นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมเราเดินทางมาไกลมากๆจริงๆหลังจากที่ผมถ่ายคลิปมาเกินร้อยคลิปนะครับผมก็ดีใจนะครับผมที่มีผู้ติดตามเกินสองร้อยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ